ครับสลอง สาม เอ บี Boy ให้นะครับ สภาพสวยๆครับ เดิมๆ ไม่มีแกะไม่มีเปิด โอ้น้ำยายังเขียวอยู่เลยนะครับตัวนี้ อ่า เครื่องสวยๆครับตัวนี้ ตัวนี้ เอ บี Boy เนี่ยน่าจะมันพันเจ็ดร้อยกว่าซีซีอ่ะมันน่าจะต้องมีสามสิบกว่ากับสี่สิบแรง อ๋อฟังเสียงเลยครับไป โอ้โห อ่าถ้าเครื่องมีตูดเยอะนี่ไม่ต้องเผาหัวนะครับได้เลย ครับดูน้ำมันเครื่องขึ้นระวังใบพัดนะ ระวังใบพัดระวังใบพัด โอเคน้ำมันขึ้นไป อ่า ลงตามไม่มีไอไม่มีหวงครับ ลงอีกหน่อยนึง โอเค ไม่มีไอไม่หวงไป อือหือ แล้วครับ